ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 951 การผ่าตัดของเวินเหยียน 1. ปกติเธอมักจะทำตัวเย็นชากับทุกสิ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าเธอเย็นชาจริงๆ เวินเหยียนปกป้องเธอโดยการขวางลูกศรและได้รับบาดเจ็บต่อหน้าเธอสิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกกลัวจริงๆ ซึ่งนี่มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการผ่าตัดจำนวนมากที่เธอท่าหรือศพที่เธอเคยเห็น หัวใจของใจหวินเชิ่งเจ็บปวดเขารู้ว่าคนในอ้อมแขนของตัวเองแสดงอารมณ์ไม่เก่งดังนั้นเมื่อเธอกลัวไม่สบายใจเศร้าเธอก็จะแบกรับมันไว้กับตัวเองอย่างเงียบๆแม้ตอนนี้เธอจะกอดเขาอยู่โดยไม่พูดอะไรสักคำ เจียนชูฉิงเวินนวลและเจียนหยุนน่าวอยู่ข้างๆ พวกเขายังรู้ด้วยว่าเจียนอีหลิงได้รับการกระตุ้นในวันนี้และรู้ว่าไม่ว่าเธอจะดุแค่ไหนเมื่อ ถ้าการจัดการกับเวินรั่วในตอนนี้หัวใจเธอก็จะเปราะบาง เมื่อเธอกลัวเธอเลือกที่จะหาใจหวินเชิ่งตามสัญชาตญาณไม่ใช่พวกเขาสิ่งนี้ทำให้คู่รักเจียนชูฉิงและเวินนวลรู้สึกโดดเดี่ยวเล็กน้อย พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มต้นตรงไหนหากต้องการก้าวไปตรงหน้าเพื่อปลอบโยนเธอ เจียนอี้หลิงกำลังนึกถึงเรื่องต่างๆแต่เธอก็ถูกเรียกสติกลับมาโดยเสียงโทรศัพท์มือถือ นี่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของหลี่จั่วเจีย เจียนอี้หลิงกดปุ่มเพื่อรับสาย พวกเรามาถึงโรงพยาบาลแล้วฉันจะย้ายคนก่อนเครื่องบินล่าที่สองที่จะไปรับเธอกำลังจะมาถึงแล้ว เจียนอี้หลิงได้ติดต่อหลี่จั่วเจียแล้วก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึง หลังจากที่หลี่จั่วเจียทราบสถานการณ์แล้วพวกเขาก็ระดมเฮลิคอปเตอร์ฉุกเฉินที่ส่งไปที่โรงพยาบาลลัวไห่เซินทันที เฮลิคอปเตอร์ล่านี้จอดอยู่ที่จังหวัดใกล้เคียงเมื่อเจียนอีหลิงโทรไปจึงใช้เวลาไม่นานในการเตรียมส่งผู้ป่วย อุปกรณ์ปฐมพยาบาลบนเฮลิคอปเตอร์มีพร้อม สามารถรับประกันความปลอดภัยชีวิตของเวินเหยียนได้ดีกว่าโรงพยาบาลทั่วไป เพื่อให้การปฐมพยาบาลโดยเร็วที่สุดหลี่จัวเจียจึงรับเวินเหยียนและรีบบินตรงไปที่โรงพยาบาลล้วยเซิน เครื่องบินอีกล่าถูกจัดให้มารับเจียนอีหลิง เวินเหยียนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในอาการโคม่ามานานแค่ไหนแล้วเมื่อตื่นขึ้นมาคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเป็นชายแปลกหน้า สวัสดีตื่นแล้วเหรอชายคนนั้นพูดกับเวินเหยียนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เขาดูไม่เหมือนหมอในโรงพยาบาลทั่วไป แต่เขาสวมเสื้อคลุมสีขาว เวินเหยียนมองไปรอบๆห้องสีขาวบริสุทธิ์ ในห้องพักมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เวินเหยียนไม่เคยเห็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้มาก่อนเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานานตั้งแต่ปีที่รถประสบอุบัติเหตุเขาก็ได้มาโรงพยาบาลบ่อยๆเขาได้เห็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆมากมายในโรงพยาบาลแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเหล่านี้ บนร่างกายของเขามีท่อและสายต่างๆมากมายเชื่อมโยงกัน ดูเหมือนว่าอุปกรณ์เหล่านี้เชื่อมต่อกันทั้งหมด เขาเคยอยู่ คุณเป็นใครเวินเหยียนถามคนคนหนึ่งที่อยู่ในห้องเดียวกับตัวเอง ผมชื่อหลิวถิงเป็นหมอ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน คุณอยู่ในโรงพยาบาลคุณถูกลูกศรยิงแน่นอนว่าคุณต้องมาโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาฉุกเฉินคุณควรจะดีใจที่โชคดีลูกศรพุ่งเข้าใส่ปอดถ้าลูกศรพุ่งใส่หัวใจ คุณคงไม่สามารถรอให้เราช่วยชีวิตได้ ขอบคุณมาก เวินเหยียนไม่ค่อยมีความสุขที่ตัวเองได้รับการช่วยเหลือ เพราะระยะห่างระหว่างความพิการและความตายอยู่ไม่ไกลกันนัก หลิวถึงมองไปที่รูปลักษณ์ที่ไร้ชีวิตของเวินเหยียนแล้วขมวดคิ้วขึ้นจริงๆแล้วโรงพยาบาลที่คุณอยู่ตอนนี้อยู่กลางทะเลมีชื่อว่ารั่วไห่เซินใช่ ข้างนอกมีการคาดเดาถึงโรงพยาบาลรั่วไห่เซินกันเยอะมากหลายคนคิดว่าลั่วไห่เซินเป็นการทับศัพท์แต่ก็ไม่ใช่จริงๆแล้วลั่วไห่เซินหมายถึงป่าที่ตั้งอยู่บนทะเลอืมที่นี่คือป่านั่นเอง ตอนที่952การผ่าตัดของเวินเหยียน 2. เวินเหยียนไม่ได้ถามอะไรหลิวถึงพูดทุกอย่างอยู่คนเดียว คุณคงอยากจะถามใครว่าใครเป็นคนตั้งชื่อที่ไม่มีมาตรฐานแบบนี้แน่นอนว่าเป็นคณบดีของ เราเธอตั้งชื่อมันไม่ถูกต้องเธอจึงใช้ตัวย่ออย่างนั้นคนที่อยู่ข้างนอกไม่รู้ยังคิดว่าคำว่ารั่วไห่เซินซ่อนความลับอันน่าตกตะลึงเอาไว้ และยังมีคนไปค้นคว้าดูอีกว่ามันเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนตนของคณบดีหรือเปล่า ผมไม่ได้ถาม ผมรู้ว่าแม้คุณจะไม่ถามแต่คุณก็ต้องงุนงงอยู่ในใจหลิวถึงกล่าวต่อแล้วคุณรู้ไหมว่าพวกเรามีงานวิจัยมากมายเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรคอัมพาตครึ่งซีกด้วย จนกระทั่งกล่าวมาถึงจุดนี้ท่าทีของเวินเหยียนก็เปลี่ยนไป เขามองไปที่หลิวถิงนี่เป็นครั้งแรกที่เขามองอย่างจริงจังตั้งแต่ตื่นมาจนถึงปัจจุบัน ฮ่าฮ่าหลิวถิงหัวเราะดูเหมือนว่าคุณจะสนใจที่จะรู้นะ พวกคุณมีงานวิจัยจริงๆเหรอเวินเหยียนถาม แน่นอนนอกจากนี้เรายังสามารถทำการผ่าตัดกระดูกสันหลังที่เสียหายได้ ตอนที่ผมประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หมอบอกว่าไม่มีแพทย์คนไหนในโลกที่สามารถรักษาอาการของผมได้ คุณประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นานแค่ไหน9 ปีแล้วระดับการรักษาพยาบาลเมื่อ9 ปีที่แล้วเท่ากับตอนนี้งั้นเหรอ ไม่ต้องพูดถึงว่าระดับทางการแพทย์ของโรงพยาบาลรั่วไห่เซินของเราเป็นผู้นำโลกมาหลายปีแล้ว เมื่อเห็นเหวินหยานจ้องมองตัวเองอย่างว่างเปล่าหลิวถิงก็ยิ้มกว้างขึ้นและค่อนข้างภูมิใจหลิวถึงกล่าวต่อในการรักษาโรคของคุณ กุญแจสำคัญคือการซ่อมแซมและสร้างการเชื่อมต่อเส้นประสาทในกระดูกสันหลังของคุณใหม่ กระดูกสันหลังไม่ได้เป็นเพียงศูนย์กลางของเส้นประสาทที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นภาระหน้าที่สำคัญในการส่งสัญญาณประสาทไปยังสมองด้วย หากกระดูกสันหลังเสียหายและขาดสัญญาณร่างกายส่วนล่างจะเป็นอัมพาตและมีนักชีววิทยาที่มีความสามารถมากในโรงพยาบาลของเราซึ่งได้สร้างเซลล์ประสาทเทียม ซึ่งมีประโยชน์มากในการซ่อมแซมความเสียหายของคุณควบคู่ไปกับทักษะของแพทย์ท่านอื่นในโรงพยาบาลของเราเทคนิคทางการแพทย์สามารถทำให้ร่างกายของคุณฟื้นตัวได้ หลิวถิงอธิบายให้เวินเหยียนฟังถึงความเป็นไปได้ในการรักษาโรคอัมพาตขาโรงพยาบาลลั่วไห่เซินของพวกเขามีเทคโนโลยีระดับสูงดังกล่าวอยู่แล้ว คำพูดของหลิวถึงท่าให้เวินเหยียนมีความหวัง ความหวังเดียวที่รอคอยมานานหลายปี เงื่อนไขที่การรักษาในโรงพยาบาลของคุณกำหนดให้ผู้ป่วยต้องจ่ายเงิน 60% ของทรัพย์สินใช่ไหมผมยินดีพวกคุณมีเงื่อนไขอะไรอีกไหม เวินเหยียนรู้ดีว่าโรงพยาบาลลั่วไห่เซินจู้จี้จุกจิกในการเลือกผู้ป่วยมาก แม้ว่าจะให้เงินพวกเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเต็มใจจะยอมรับ เขายินดีจ่ายทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตัวเองเพื่อแลกกับการให้ตัวเองเพื่อสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แค่ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลลั่วไห่เซินจะยินดีที่จะรับเขามาเป็นผู้ป่วยหรือไม่ หลิวถิงที่ได้ยินข้าพูดนี้ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงหันหลังกลับไปหัวเราะ เวินเหยียนขมวดคิ้วและมองไปที่หลิวถึงเขาไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องตลกเลย ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างเฉินเหยียนถามอีกครั้ง เขาต้องการคำตอบที่ชัดเจนเพื่อให้รู้ว่าเป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้ เขาไม่ชอบถูกยั่วยวนแบบนี้ หลังจากที่หลิวถึงหัวเราะอยู่พักหนึ่งเขาก็เล่าถึงความจริงที่ทำให้เวินเหยียนไม่สามารถฟื้นคืนสติได้เป็นเวลานาน อันที่จริงการผ่าตัดของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวินเหยียนชะงักไปพักหนึ่งคุณพูดอะไร เมื่อเห็นสีหน้าที่ตกใจของเวินเหยียนหลิวถิงก็ยิ้มอย่างมีความสุขไม่ตกตะลึงไม่แปลกใจไม่คาดคิดไม่ขุ่นเคืองไม่ขัดใจบ้างเหรอ คุณล้อผมเล่นอยู่งั้นเหรอเฉินเหยียนถาม หลิวถึงอธิบายด้วยรอยยิ้มว่าในขณะที่จัดการกับแผลลูกศรของคุณเราก็ได้ทำการผ่าตัดกระดูกสันหลังด้วยถึงยังไงคุณก็ดมยาสลบอยู่แล้ว ดังนั้นก็ทำไปครั้งเดียวเลยจะได้ช่วยลดปัญหา ตอนที่ 953 การผ่าตัดของเวินเหยียน 3. เป็นไปไม่ได้กระดูกสันหลังของผมจะผ่าตัดได้ยังไง ล้อเล่นหรือไม่นั้นผมจะให้คุณได้สัมผัสกับมันตอนนี้ พูดจบหลิวถึงก็เดินไปถึงปลายเตียงแล้วเปิดผ้าห่มออกเขาใช้นิ้วของตัวเองหยิกนิ้วเท้าใหญ่ของเวินเหยียน ความรู้สึกเจ็บปวด มันคือความเจ็บปวดความเจ็บปวดที่นิ้วเท้าของเขา หลังจากเป็นอัมพาตครึ่งซีกเขาก็สูญเสียความรู้สึกทั้งหมดในร่างกายส่วนล่าง แต่ตอนนี้เขารู้สึกถึงการมีอยู่ของเท้าเขาจริงๆ9 ปีแล้วผมไม่ได้รู้สึกแบบนี้มา9 ปีแล้ว อย่าตื่นเต้นเดี๋ยวก่อนอย่าขยับคุณไม่สามารถขยับได้ในขณะนี้คุณยังมีบาดแผลตรงลูกศรอยู่บนร่างกายของคุณ หลิวถึงรีบเตือนเวินเหยียนว่าไม่ต้องตื่นเต้นและบ่นเขาเล็กน้อย หลิวถึงพูดกับเวินเหยียนว่าแม้ว่ากระดูกสันหลังจะหายดีแล้วแต่ก็ยังเหลือเวลาอีกนานก่อนที่คุณจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระขาทั้งสองข้างของคุณไม่ได้ขยับนานเกินไป แม้ว่าคุณจะให้คนนวดเป็นประจำแต่กล้ามเนื้อก็ฝ่ออย่างเห็นได้ชัดจึงไม่ง่ายเลยที่จะลุกขึ้นมาใหม่ ผมหาอะไรได้อีก ถ้าอะไร อะไรก็ได้ผมอยากรู้สึกถึงการมีอยู่ของขาทั้งสองข้างของผม เวินเหยียนมีน้ำเสียงตื่นเต้นแม้กระทั่งแววตาของเขาก็ดูตื่นเต้นเช่นกัน หลิวถึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นก็อย่างที่คุณพูด หลิวถิงหยิบปากกาขึ้นมาวาดบนหลังเท้าของเฉินเหยียน 2-3 ที ผมรู้สึกได้จริงๆเขารู้สึกถึงมันจริงๆเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆหลิวถิงเห็นท่าทางตื่นเต้นของเวินเหยียนก็เกิดความไม่สบอารมณ์ขึ้นมา เขายกผ้าห่มขึ้นเล็กน้อยจากนั้นก็หยิบขนที่ขาของเฉินเหยียนหนึ่งเส้นแล้วดึงออกอย่างแรง หลิวถึงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องของเวินเหยียนคุณไม่เจ็บเหรอ เจ็บแต่ผมมีความสุขมาก เวินเหยียนน้ำตาคลอเบ้า ผมจะออกไปผมรู้ว่าคุณเจ็บที่ผมดึงขนที่ขาของคุณแต่คุณไม่ต้องร้องไห้ได้ไหมหลิวถึงยื่นกระดาษทิชชู่ให้เวินเหยียนอย่างรังเกียจเช็ดน้ำตาของคุณ ขอบคุณหลังจากนั้นไม่นานเวินเหยียนก็อารมณ์เย็นลงเขากล่าวขอบคุณหลิวถึง ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกขอบคุณแพทย์3คนที่ผ่าตัดให้คุณเถอะพวกเขาใช้เวลา13 ชั่วโมงในการผ่าตัดและส่งผลให้ทั้ง3คนยังคงนอนหลับอยู่ฉันยินดีที่จะมอบทรัพย์สินทั้งหมดของฉันให้กับทั้ง3คนเวินเหยียนกล่าว ไม่จำเป็นพวกเขาไม่ต้องการทรัพย์ของคุณหลิวถึงพูดยิ้มยิ้มคุณจ่ายค่ารักษาพยาบาลของคุณแล้ว คุณหมายความว่ายังไง หลิวถึงชี้ไปที่ตำแหน่งหน้าอกของเวินเหยียนและพูดว่าเสี่ยวหลิงใช้ลูกศรนี้สำหรับทำการผ่าตัดให้คุณ เธอเป็นหนึ่งใน3หมอที่ทำการผ่าตัดผมงั้นเหรอ เธอเป็นหนึ่งในคนสำคัญหลิวถึงอธิบายว่าคุณน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับความสามารถในการผ่าตัดของเธอมาก่อนการผ่าตัดครั้งนี้มีเพียงเธอเท่านั้นที่ทำได้ และแน่นอนว่าเธอยังต้องการความช่วยเหลือจากแพทย์อีก2 คนเพื่อช่วยวางเซลล์ประสาทเทียม เวินเหยียนเงียบ หลิวถึงบอกเวินเหยียนว่าเธอรู้จักนักชีววิทยาที่สร้างเซลล์ประสาทเทียมซึ่งเป็นญาติของเธอมิสเตอร์เจียนหยุนโม่เขาเป็นคนที่สองที่ผ่าตัดให้คุณ เจียนหยุนโม่และเจียนอีหลิง พวกเขาช่วยกันผ่าตัด เวินเหยียนหัวเราะแต่ดวงตาเขาเต็มไปด้วยน้ำตา ผมบอกแล้วไงว่าอย่าร้องให้ผู้ชายตัวใหญ่อะไรชอบร้องให้จริงๆผมรู้ว่าคุณมีความสุขมากเมื่อหายดีแล้วคุณก็ควรหัวเราะถ้ามีความสุขใช่ไหมการร้องให้มันน่าเกลียดมาก เดี๋ยวถ้าเสี่ยวหลิงและพี่โม่มาเห็นพวกเขาจะคิดว่าผมรังแกคุณ ตอนที่ 954 สัญญาขายตัว ผมจะเดินได้อีกจริงๆเหรอเฉินเหยียนเสียงสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ไร้สาระไม่อย่างนั้นเรากำลังพยายามทำอะไรให้คุณหนักขนาดนี้คุณเป็นโรคอัมพาตขาอย่างรุนแรงแต่คุณไม่ได้ถูกตัดขาขาของคุณยังอยู่แล้วจะเดินไม่ได้ได้ยังไงแต่มันเป็นไปไม่ ได้ที่คุณจะเดินได้ในทันทีแม้ว่าคุณจะมีคนที่คอยดูแลคุณโดยเฉพาะแต่กล้ามเนื้อของคุณก็ยังฝ่ออยู่ อย่าว่าแต่การออกกำลังกายเพื่อนฟ้าพร่านเลยอาจต้องใช้เวลา 3-5 ปีก่อนที่คุณจะเดินได้ตามปกติอีกครั้ง เมื่อได้ยินแบบนี้เวินเหยียนก็ไม่ได้ผิดหวัง เขารอมา9 ปีแล้วถ้าเขาจะรออีก3 หรือ 5 ปีล่ะ หลิวถึงกล่าวต่อกระบวนการนี้ยากมากถ้าคุณมีพลังใจไม่เพียงพอคุณอาจจะหยุดทำได้เมื่อถึงเวลานั้นคุณอาจเลือกที่จะยอมแพ้ยอมนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตมากกว่าต้องทนทุกข์ทรมาน ฉันจะไม่หยุดฉันยืนยันเวินเหยียนตอบกลับอย่างมั่นใจ ตราบใดที่มีความหวังเขาก็จะพยายามต่อไป เมื่อก่อนไม่มีความหวังก็ไม่มีความพยายามแต่ตอนนี้เขามีความหวัง ดังนั้นเขาพร้อมที่จะพยายามแล้วเขาจะไม่เข้าใจได้ยังไง จริงหรือเท็จหากเป็นความจริงเราจะช่วยคุณอีกครั้งและลดระยะเวลาการพักฟื้นของคุณลงครึ่งหนึ่ง คุณ 55คุณแปลกใจบ้างไหมใช่โรงพยาบาลของเรายังสามารถให้ความช่วยเหลือคุณในระหว่างการฟื้นฟูสมรรถภาพเพื่อให้คุณฟื้นตัวได้เร็วกว่าที่อื่น ถ้ามันเป็นไปอย่างราบรื่นเราสามารถทำให้คุณเดินอีกครั้งภายใน 1-2 ปีแต่อย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไปทำทีละขั้นตอนตอนนี้รักษาบาดแผลที่คุณมีอยู่ก่อนแล้วค่อยมาคิดเรื่องอื่น เวินเหยียนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถามหลิวถึงว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนคนที่ผมพูดถึงคือเสี่ยวหลิงและหยุนโม่ ผมบอกแล้วไงว่าพวกเขากำลังนอนหลับอยู่โดยเฉพาะเสี่ยวหลิงร่างกายเธอไม่แข็งแรงและผอมเหมือนลูกเจี๊ยบการผ่าตัด13 ชั่วโมงเกินขีดจำกัดสำหรับเธอ ปกติแล้วเธอใช้เวลาผ่าตัดเพียง3 หรือ 5 ชั่วโมงเท่านั้นสีหน้าเธอดูแย่มากการผ่าตัด13 ชั่วโมงเธออดทนด้วยความมุ่งมั่นเมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้นเธอก็สลบไป ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง วางใจเถอะเธอดีกว่าคุณเสียอีกเธอแค่เหนื่อยจนสลบไปไม่ได้ให้คนฉีดยาเพื่อทำให้สลบไปเวลานี้ก็ควรดูแลตัวเองก่อนจะดีกว่าคุณนอนมา2 วัน 2 คืนแล้วถึงได้ตื่นมาไม่ต้องกังวล เรื่องคนอื่นที่เพิ่งนอนได้7 ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้เสี่ยวหลิงมีคนคอยดูแลอยู่ข้างกายอยู่แล้ว พูดจบหลิวถิงก็ถือข้อตกลงมาให้เวินเหยียนเซ็นอย่าไปสนใจพวกเขาเลยนายเซ็นสัญญาไว้ก่อนเถอะ นี่มันอะไรกันเวินเหยียนถาม สัญญาขายตัวหลิวถิงตอบ เวินเหยียนและหลิวถิงมองหน้ากัน10 วินาที หลิวถิงโอเคโอเคมันไม่ใช่สัญญาขายตัวแต่เกือบจะเหมือนกับสัญญาขายตัวสิ่งนี้เป็นแบบฟอร์มยินยอมและคุณต้องเซ็นชื่อ เพราะยาหลายชนิดในโรงพยาบาลของเราเป็นยาใหม่ที่ไม่ได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการหากคุณลงนามในข้อตกลงนี้แสดงว่าคุณตกลงกับเราในการ ใช้ยาใหม่เหล่านี้หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบต่อคุณอีกต่อไปเท่ากับคุณสมัครใจที่จะทดลองผลิตภัณฑ์ของเราไม่มีการใช้สิทธิมนุษยชนที่โรงพยาบาลของเรา ยอมรับมันซะ เมื่อเวินเหยียนอ่านข้อตกลงด้วยตัวเองมันก็เป็นไปตามที่หลิวถิงพูด ขณะที่เขากำลังจะเซ็นชื่อหลิวถิงก็กล่าวว่าที่จริงแล้วถึงไม่เซ็นไปก็ไร้ประโยชน์เพราะคุณใช้ยาตัวใหม่ไปเยอะแล้วต่อให้ใช้หมดเราก็ไม่คิดจะรับผิดชอบคุณ ลง5ตอนใหญ่10ตอนย่อยในวันเดียวเพื่อนนักอ่านจะว่าเอาไหมเนี่ยว่าลงเยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปก็แจ้งให้ผมลงช้าลงกว่านี้ก็ได้นะครับ ตอนที่955ผมมีความสนใจในร่างกายของคุณ เวินเหยียน หลังจากเวินเหยียนเซ็นสัญญาแล้วหลิวถิงก็เอาข้อตกลงออกมาอีกฉบับหนึ่ง ทำไมคุณไม่เซ็นตรงนี้ล่ะ นี่คืออะไร นี่คือการยินยอมบริจาคร่างกายนั่นคือคุณตกลงที่จะบริจาคร่างกายให้กับผมหลังจากที่คุณตายหลิวถิงนั้นเต็มไปด้วยความคาดหวังดวงตาของเขาเป็นประกาย งานอดิเรกของหลิวถิงเป็นที่รู้กันดีของทุกคนในโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน นั่นคือการเก็บรวบรวมอวัยวะและร่างกาย ในโรงพยาบาลมีห้องหนึ่งห้องสำหรับเก็บของสะสมของเขา ทั้งหมดนั้นถูกแช่ในขวดแก้วที่มีของเหลวพิเศษ เต็มทั้งห้อง หลิวถิงชอบศึกษาสิ่งเหล่านี้สำหรับเขานี่คือสื่อการเรียนรู้ แม้ว่าสื่อการเรียนรู้ของเขานั้นจะค่อนข้างยากสำหรับคนทั่วไปที่จะยอมรับก็ตาม แต่เขาศึกษาสิ่งเหล่านี้ งานวิจัยของเขาได้ให้พื้นฐานทางทฤษฎีมากมายสำหรับการพัฒนาสาขาวิชาอื่น หลิวถิงกล่าวเสริมว่าแน่นอนผมไม่ได้คาดหวังให้คุณตายก่อนกำหนดคุณสามารถอยู่ได้ นานที่สุดถ้าคุณตายคุณก็จะไม่มีสติที่จะรับรู้และทิ้งร่างกายไว้ให้ผม เวินเหยียนถ้าผมไม่ประสบอุบัติเหตุเวลาตายของผมปกติก็จะเท่ากับคุณ หลิวถิงบางทีผมอาจจะอยู่ได้นานกว่าคุณ2 ปีก็เป็นได้หากคุณอายุ80ผมก็จะอายุ82ถึงอย่างไรผมก็ยังได้ร่างกายของคุณมาอยู่ดี เวินเหยียนถ้าคุณอายุ82แล้วคุณจะต้องการร่างกายของผมไปเพื่ออะไร หลิวถิงสิ่งที่คุณพูดมันผิดแค่มีดของผมกับเทคนิคนี้แม้ว่าผมจะอายุ82ผมก็ยังรับมือได้ร่างกายของคุณผมก็ยังสามารถผ่าตัดได้เป็นอย่างดีอวัยวะต่างๆจะถูกแยกออกใส่ในโหล และป้องกันการกัดกร่อนด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อวางบนชั้นวางแล้วตั้งโชว์ ผมคาดไม่ถึงจริงๆเลย ประตูห้องผู้ป่วยเปิดอยู่พอดีหลี่จัวเจียก็เข้ามา เมื่อเห็นฉากในห้องหลี่จัวเจียก็สามารถเดาได้ นายหลอกคนไข้ให้บริจาคร่างกายให้นายอีกแล้วเหรอฮีฮีฮีหลิวถึงรีบเปลี่ยนเรื่องคุณหลี่มาทำอะไรที่นี่มาดูว่ามิสเตอร์เวนตื่นแล้วหรือยัง และมาบอกให้นายไปทำอาหารด้วย ใช่ฉันหั่นผักได้แต่ให้ฉันทำอาหารนายก็รู้ทักษะการทำอาหารของฉันผลลัพธ์ไม่ได้ทำร้ายแค่ฉันคนเดียวแต่จะเกิดกับคนในโรงพยาบาลทั้งหมดของเรา โดยทั่วไปแล้วหลิวถึงมีหน้าที่หั่นผักเท่านั้นและจะไม่รับผิดชอบในการปรุงอาหาร แต่คนที่ทำอาหารเก่งที่สุดในโรงพยาบาลของเราสองคนหลับอยู่มีแต่นายเท่านั้นที่ทำได้หลี่จัวเจียพูด คนที่ทำอาหารเก่งที่สุดในโรงพยาบาลสองคนคือเจียนอีหลิงและเจียนหยุนโม่ เมื่อเจียนอีหลิงอยู่บนเกาะเจียนอีหลิงเป็นคนปรุงอาหาร เมื่อเจียนอีหลิงไม่อยู่ก็จะเป็นเจียนหยุนไม่ แม้ว่าเจียนหยุนโม่จะทำอาหารไม่อร่อยเท่าเจียนอีหลิงแต่ก็ต้องยอมรับว่าอร่อย แต่วันนี้สำหรับการผ่าตัดของเวินเหยียนทำให้ทั้งเจียนอีหลิงและเจียนหยุนโม่หมดแรงหลังจากต่อสู้มา13 ชั่วโมง ก็ได้อย่ามาโทษว่ารสชาติแย่นะยังไงพวกเราก็สั่งอาหารไม่ได้อยู่แล้วถ้าไม่มีการเปรียบเทียบก็คงไม่เป็นไรแม้ว่าพวกนายจะไม่ชอบยังไงก็ไม่มีตัวเลือกอื่นอยู่ดี ภายในห้องของเจียนอีหลิงเจียนอีหลิงกำลังหลับอยู่และข้างๆเธอคือจ่ายหวินเชิง ทันทีที่เจียนอีหลิงเดินออกจากห้องผ่าตัดเธอก็หมดสติไป จ่ายหวินเชิงอุ้มเธอกลับไปที่ห้องเพื่อพักผ่อน ในห้องของเจียนอีหลิงเหมือนกับห้องอื่นของโรงพยาบาลภายในเป็นสีขาวบริสุทธิ์สะอาดสะอ้านไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมและไม่มีสีเพิ่มเติม จ่ายหวินเชิงไม่กล้าหลับเพราะกลัวว่าเจียนอีหลิงจะไม่เห็นเขาตอนที่เธอตื่นขึ้น สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้